ไปแล้วครับผม
กลับไปรักกัน
ขอบคุณพี่สลันด้วยนะครับ นามสมมุติ
ขอกลับไป
สำหรับการมาซื้อเมนบอร์ดใบนี้
บันทึกหน้าสุดท้าย
กลางไลฟ์เลยนะครับ ไลฟ์อยู่พี่แกมาเลยจัด หยิบ test ให้เลย เป็น MSI B450 Gaming Plus นี่ลงจากไลฟ์ก็มาแพ็คให้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการแพ็คนะ มี มุมมีรอยหน่อยๆ นี่นะ เพิ่งเห็นเหมือนกัน บอกเลย ตอน test เห็นแต่ด้านนี้ ว่ามันงอนิดนึง แต่ไม่ได้แหงนมาดูตรงนี้ มีนิดนึง แต่ไม่มีผลต่อการทำงานแน่นอน ใช้ดีมาก ตรงอื่นสวยหมด ครับ แจ้งอย่างตรงไปตรงมาเสมอ ที่อื่นสวยหมด ทำงานดีเล่นเพลิน ในคลิปไลฟ์ก็จะ test กับ Ryzen 7 2700X นะครับ ใครสนใจ CPU ก็ทักได้นะครับ จะได้ Serial Number นี้นะครับ ตัวเดียวกับที่ อยู่ในไลฟ์เลย อ่ะ ไลฟ์เสร็จเราก็แพ็คส่งเลย แพ็คไปให้อย่างดีครับ แพ็คอย่างพิถีพิถันตั้งใจดีไหม แพ็คด้วย feeling test ก็ test ด้วย feeling เมื่อกี้ test ด้วย feeling สู้กับบอส Resident Evil สู้ไม่ได้ทีไม่เคยผ่านเลยตอนนี้ติดอยู่ฉากสุดท้ายน่ะ โคตรยากเลย ยิงลูกตามัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแชทกับผมในไลฟ์นะครับทำให้ผมไม่เหงา happy มีความสุข สอบถามนั่นนี่ได้หมด ใครสนใจอุปกรณ์ตัวไหนในไลฟ์หรือในเว็บก็ดูได้เลยนะครับ ผมทำเว็บไว้ให้เห็นอย่างดูอย่างคลาสสิกง่ายๆ เรียงง่ายๆ กดสั่งซื้อได้ลงตะกร้าได้เลย สบายๆ ลงตะกร้าปุ๊บก็แจ้งผมทีนึง หรือไม่แจ้งเดี๋ยวมันก็เด้งแจ้งผมเอง ผมก็จะ ไปกด ใบปริ้นออกมาปะหน้าอัตโนมัติ แล้วก็มาแพ็คให้เลยนะครับ แบบนี้ เรียบร้อย ชึบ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  แน่นแน่น นี่มีบุอันนี้ด้วยนะ ผมใส่นี่ลงไปก่อนนะ แล้วค่อยวาง จากนั้นก็ยัดรอบๆข้างให้หนาๆนะครับ ไว้อย่างนี้ดีกว่า ฝาหลังอยู่นี่นะ เดี๋ยวแพ็คฝาหลังก่อนดีกว่า เดี๋ยวลืม ฝาหลังสั่งปริ้น 3D งานดี ก็ขอบคุณพี่ H570 ด้วยนะ ที่เข้ามา พูดคุยในไลฟ์ ว่าที่ซื้อ H570 ไปงานดี ผมขอบคุณมากเลยพี่ ผม ดีใจมากเลยที่พี่ชอบมันน่ะ แต่พี่เขาไปสั่งปริ้นฝาหลังมาอย่างสวยเลย อยากเห็นน่ะ แต่ยังไม่เห็น แต่พี่ก็บอกว่าอย่างสวย ผมก็เชื่อนะ สวยอยู่แล้วแหละ อ่ะ ฝาหลังนะครับ จะใส่เข้าไปตรงนี้นะ จากนั้นก็มาเสริมความแข็งแกร่งของตัว สินค้ากันนะครับผม ตัด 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 จริงๆอ่ะผมชอบบันทึกภาพมาก เวลาบันทึกภาพการเทส เพราะภาพมันชัด ตอนไลฟ์ มันชัดสู้ไม่ได้อ่ะ พยายามหาทางให้มันชัดสุดๆอยู่ แต่ตอนไลฟ์มีข้อสนุกข้อดีคือมีคนคุยกับเราไง เราก็ไม่เหงาใช่ไหม แล้วก็มีคนโต้ตอบคุยกัน เออ อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น สรุปแล้วก็คือชอบทั้งสองอย่าง แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะบางทีไลฟ์มันไม่ชัดเท่าอ่ะ ขนาดส่งไป 16,000 เมื่อกี้ 16,000 กิโลไบต์ต่ออะไรไม่รู้ต่อวินาทีป่ะ เขาเรียกอะไรนะ bitrate อ่ะ เดี๋ยวจะลองใหม่ เดี๋ยวจะลองแบบ CQP ดู คือเขาบอกว่าอย่าไปใช้ CQP ในการ ไลฟ์สด อยากจะลอง จะดื้อ ตอนบันทึกใช้ CQP ดีภาพชัด แล้วคนเรามันต้องลองดื้อก่อนใช่ไหม ถ้าไลฟ์ผมไม่ดีก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ ผมอยากลองอ่ะ แต่เมื่อกี้ของใบนี้ใช้ CBR นะ CBR ในการ stream CBR ที่ 16,000 พอผมกลับมาดูคลิปแพ็คของผมก็จะจำได้ว่า อ๋อ ตอนนั้น stream อ่ะ เราใช้เท่านี้เท่านี้นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนั้นนะ อะไรแบบนี้ อ่ะ แน่นนะ แน่นแล้วก็ปิดด้วยฝา เนี่ยแน่นทุกด้านนะ ยัดลงไปนี่ เต็มเหนียวอ่ะ ตัดอีกดีกว่า ให้มันเต็มเต็มแต่ นี่ เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปได้เลย ไม่เคย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก รอรับได้เลย เรียบร้อยครับ กำลังดีเลยแบบเนี้ย เหมาะเหม็ง มีช่องว่าง มีช่องเต็ม มีอากาศ มีที่ว่าง เหมือนเพลงของพอส เขย่า ปึกปักเลย ขอบคุณพี่สลันนามสมมุติมากครับ ขอให้พี่นำบอร์ดใบนี้ไปใช้ยาวๆ เล่นให้สนุก มีความสุขมากๆ ขอบคุณพี่ H570 ด้วย แล้วก็ H570 อีกใบหนึ่งด้วยนะครับ ที่มาซื้อต่อจาก พี่ที่ ทักมาในไลน์ แต่คนนั้นไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ชื่อเขา ออกปุ๊บออกต่อกันเลย ขอบคุณมากครับ ตัด เสร็จแล้ว เอารับได้เลยจ้ะ ชึบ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 ขอบคุณครับ ที่สนับสนุน King Corporation
กลับไปรักยังทันไหม
เสมอมา
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา